คำทำนาย 6 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 เตรียมจัดระเบียบโลกใหม่ ไม่ง้อประเทศมหาอำนาจ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ปี 2566 ที่ผ่านมาเกิดความเปลี่ยนแปลงบนเวทีโลกมากมาย ทั้งกรณีสงคราม เศรษฐกิจถดถอย รวมทั้งการมาถึงของพลังงานสะอาด และวิวัฒนาการของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ โดยในปี 2567 มีการเลือกตั้งทั่วไปเกิดขึ้นในหลายประเทศ รวมถึงสหรัฐที่ต้องมาลุ้นกันว่าโดนัลด์ทรัมป์จะสามารถเข้าสู่สนามเลือกตั้งอีกครั้งได้หรือไม่ และหลังจากนี้ประเทศกำลังพัฒนาจะก้าวเข้ามามีบทบาทมากขึ้น และกลายเป็นขุมพลังที่ทั่วโลกต่างหมายปอง การขึ้นสู่ตำแหน่งมหาอำนาจสีเขียว บทยุคน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ สู่การแย่งชิงทรัพยากรพลังงานสะอาดแทนที่ การเมืองและเศรษฐกิจโลกในปี 2566 เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และรวดเร็วแทบทุกมิติแต่สถานการณ์ในตะวันออกกลาง กรณีอิสราเอลฮามาส การถือกำเนิดขึ้นของแผนที่ทรัพยากรพลังงานทั่วโลกครั้งใหม่ จากน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ สู่การมาถึงรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่กลายเป็น game changer ของหลายประเทศ ความก้าวหน้าและวิวัฒนาการของปัญญาประดิษฐ์ที่รุดหน้ามากขึ้น รวมถึงภาวะเศรษฐกิจโลกที่ถดถอย ที่ดูจะลุกลาม ยืดเยื้อไปอีกในตลอดปี 2567 นี้ โดยเฉพาะประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนที่เคยเบียดสหรัฐจ่อขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของโลกรายต่อไป ทว่าปัจจุบันกลับไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว และดูเหมือนว่าจะมีมหาอำนาจใหม่จากประเทศกำลังพัฒนารอชิงบัลลังก์อยู่ด้วย 1. ปีแห่งการเลือกตั้งทั่วโลก ปี 2567 จะมีการเลือกตั้งทั่วไปเกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน อินโดนีเซีย รัสเซีย เกาหลีใต้ อินเดีย เม็กซิโก สหภาพยุโรป สหรัฐ โดยจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นทั้งหมดราว 70 ครั้ง ด้วยจำนวนประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 4,200 ล้านคนทั่วโลก ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีประชากรเกินกว่าครึ่งหนึ่งของโลก มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งพร้อมๆกัน 2. ยุโรปก้าวขึ้นสู่แถวหน้าบนเวทีโลก ยุโรปจะมีบทบาทมากขึ้นในการก้าวขึ้นมาเป็นผู้สนับสนุนทางการทหารและเศรษฐกิจแก่ยูเครน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งกับการต่อสู้ที่ยืดเยื้อยาวนานระหว่างรัสเซียยูเครน ในหนึ่งก็เพื่อเป็นการทัดทานอำนาจของสหรัฐที่มีความเป็นไปได้ว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจจะได้ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกวาระ ซึ่งไม่แน่ว่าหากทรัมป์ได้รับตำแหน่ง เขาอาจมีแผนการถอนกำลังสนับสนุนยูเครนเพื่อพลิกฟื้นอำนาจของตนเองก็เป็นได้ 3. ความวุ่นวายในตะวันออกกลางจะดำรงอยู่ต่อไป กรณีอิสราเอลฮามาสรวมทั้งการตอบโต้ของอิสราเอลในพื้นที่ฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องได้กลายเป็นความขัดแย้งที่ขยายวงกว้างเพิ่มขึ้น โดยปรากฏการณ์นี้จะเกี่ยวโยงไปถึงสหรัฐและรัสเซียเป็นโจทย์ใหญ่ของทั้งสองมหาอำนาจว่าจะสามารถปรับตัวเข้ากับโลกที่ซับซ้อนและมีภัยคุกคามมากขึ้นได้หรือไม่ 4. หมดเวลาโลกขั้วเดียวถึงคราวคู่ขัดแย้งเพิ่ม จากเดิมที่สหรัฐพุ่งเป้าขยายอิทธิพลมายังทวีปเอเชียโดยมีจีนเป็นคู่แข่งตัวฉกาจที่กำลังอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ถึงขีดสุดแต่แล้วทั้งหมดก็ถูกสกัดโดยภัยสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนด้านรัสเซียเองก็จะเกิดความหวาดวิตกเกรงจะสูญเสียอิทธิพลความไม่มั่นคงในพื้นที่รอยต่อเขตทะเลทรายกำลังก่อตัวขึ้นโลกเข้าสู่ความขัดแย้งระลอกใหม่ที่ไม่ได้มีสหรัฐเป็นมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวอีกแล้ว 5. กำเนิดมหาอำนาจสีเขียว การเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานก่อให้เกิดมหาอำนาจสีเขียวโดยมีลิเธียม ทองแดง และนิกเกิลเป็นตัวแปรสำคัญในการร่างแผนที่พลังงานผืนใหม่ ขณะที่ขุมทรัพย์เดิมอย่างก๊าซธรรมชาติและน้ำมันจะกลายเป็นประเทศที่มีความสำคัญลดหลั่นลงมา หลังจากนี้การแข่งขันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรเพื่อพลังงานสะอาดใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น 6. AI เติบโต ข้อถกเถียงความเสี่ยงความกังวลเพิ่มขึ้น ธุรกิจหลายแขนงได้นำปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาใช้อย่างแพร่หลาย ขณะเดียวกันหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแลกำลังหาแนวทางในการควบคุมการใช้งานต่อไป พร้อมๆกับนักพัฒนาก็ปรับปรุงให้ AI มีประสิทธิภาพมากขึ้น ท่ามกลางข้อถกเถียงและข้อกังวลถึงความเสี่ยงและผลกระทบต่อการใช้งานที่แม้ด้านหนึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ แต่หากไม่สามารถหาทางควบคุมกำกับดูแลที่เหมาะสม ก็อาจจะนำไปสู่ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน การจัดระเบียบโลกใหม่ไม่ง้อมหาอำนาจ กลุ่มประเทศบริกส์จ่อขึ้นแท่นเจ้าโลกรายต่อไป สร้างอำนาจต่อรองกำหนดอนาคตใหม่เปิดทางจีนเหนือสหรัฐ ย้อนกลับไปหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองอำนาจใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นสหรัฐขึ้นแท่นประเทศยักษ์ใหญ่ที่หลายฝ่ายเกรงกลัวจากการทหารที่เข้มแข็งรวมถึงการถือครองยุทโธปกรณ์อย่างระเบิดปรมาณูที่เคยสร้างโศกนาฏกรรมสะเทือนโลกมาแล้วและเมื่อผลัดใบเข้าสู่สงครามเย็นก็ถือเป็นการตัดเชือกคู่ชิงเจ้าโลกครั้งใหม่ระหว่างสหรัฐและสหภาพโซเวียต เวลาล่วงเลยจนสหรัฐช่วงชิงสิทธิ์ในการจัดระเบียบโลกครั้งใหม่ไปได้หลายประเทศทั่วโลกผูกโยงเศรษฐกิจไว้กับสกุลเงินดอลลาร์จากการวางรากฐานระบบการเงินโลกครั้งใหม่ด้วยระบบแบรตตันวูดแม้ปัจจุบันจะยกเลิกการอ้างอิงดังกล่าวไปแล้วแต่การวางกลไกในครั้งนั้นมีส่วนทำให้สกุลเงินดอลลาร์เป็นสกุลเงินหลักของโลกจนถึงปัจจุบันเพิ่มอำนาจต่อรองของสหรัฐต่อประเทศอื่นๆทั่วโลกนับตั้งแต่นั้นมาอย่างไรก็ตามปัจจุบันอำนาจที่สหรัฐเคยถือครองไว้กลับไม่เป็นเช่นนั้นแล้วนอกจากการไล่บี้ของจีนในหลายทศวรรษที่ผ่านมาอย่างเข้มข้นก็ส่งสัญญาณดังขึ้นเรื่อยๆจากการมองเห็นโอกาสในการกำหนดอนาคตตนเองหลายประเทศสร้างอำนาจต่อรองจากทรัพยากรที่มีอยู่บางประเทศลดการเชื่อมโยงกับสกุลเงินดอลลาร์และส่งเสริมสกุลเงินท้องถิ่นมากขึ้นบ้างก็เริ่มตระหนักว่าการเข้ามาของประเทศมหาอำนาจที่ผ่านมามีส่วนในการบ่อนทำลายผู้คนมากเพียงใด สำหรับบริกส์เป็นการรวมกลุ่มของประเทศตลาดเกิดใหม่ขนาดใหญ่ก่อตั้งขึ้นโดยสมาชิกผู้ก่อตั้ง4ประเทศคือบราซิล รัสเซีย อินเดีย และจีน ในปี 2009 ซึ่งเริ่มแรกใช้ชื่อกลุ่มว่าบริก BRIC เป็นการนำอักษรตัวแรกของแต่ละประเทศมาเรียงต่อกัน ต่อมาได้รับแอฟริกาใต้เพิ่มเข้ามาในปี 2010 ทำให้เปลี่ยนเป็น บริกส์ และใช้มาจนถึงปัจจุบัน แม้ต้นปี 2024 จะรับสมาชิกเพิ่มมาอีก 5 ประเทศก็ตาม ส่วนในอนาคตชื่อกลุ่มอาจเปลี่ยนเป็น BRICS Plus หรือชื่ออื่น ซึ่งยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ